มีใครเคยสงสัยไหมคะ ทำไมลูกเราพอเข้าวัยรุ่นเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย ดื้อจังเลย พูดอะไรก็ไม่ฟัง สอนก็ยิ่งต้าน มาลองฟังกันดูค่ะ คลิปนี้มีคำตอบ ความจริงแล้วต้องขอเล่าอย่างนี้นะคะ จากเด็กน้อยของเรากำลังเติบโตเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นไปสู่ช่วงผู้ใหญ่ วัยรุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านค่ะ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ปีค่ะทุกคนค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญหลาย ๆ ด้านเลย ด้านแรกก็คือด้านร่างกายนั่นเองค่ะ โดยอิทธิพลของฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็น growth hormone การเจริญเติบโตหรือฮอร์โมนทางเพศทำให้เขามีสัดส่วนที่คล้ายผู้ใหญ่มีลักษณะทางเพศ อันนี้เห็นได้ชัดใช่ไหมคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งค่ะ มันคือการเจริญเติบโตของสมองเขานั่นเองค่ะ พูดให้ง่ายให้เข้าใจโดยทั่วไปนะคะ สมองของคนเราแบ่งเป็น สาม ด้านค่ะ ยกมือขึ้นมาค่ะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าก้านสมอง เขาเรียกว่าส่วนสัญชาตญาณค่ะ เจริญตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่การเดิน การวิ่งต่างๆนะคะ ต่อมาคือด้านอารมณ์หรือนิ้วโป้งค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสมองส่วนอารมณ์ค่ะ เจริญมากๆเลยช่วงวัยรุ่น จึงไม่แปลกเลยค่ะ ที่วัยรุ่นของพวกเราจะตัดสินใจอะไรต่างๆ ด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผลค่ะ ส่วนต่อมาสุดท้ายเขาเรียกว่าสมองส่วนหน้าหรือส่วนของการคิดวิเคราะห์ค่ะ ส่วนเนี้ยกว่าจะเจริญจริงๆ คืออายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะคุณพ่อแม่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใจเย็นๆค่ะ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าวัยรุ่นคือส่วนที่สมองด้านอารมณ์กำลังพัฒนามากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการตัดสินใจอะไรต่างๆ จะมาจากอารมณ์เป็นหลักค่ะในช่วงนี้ เขาจะอยากรู้อยากลองค่ะ อยากเป็นตัวของตัวเอง และที่สำคัญนะคะ จะเริ่มแยกจากจากพ่อแม่แล้วค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ลูกวัยรุ่นไม่ได้ดื้อ แค่สมองส่วนอารมณ์เขากำลังพัฒนาค่ะ พอคุณพ่อคุณแม่ได้ยินอย่างนี้แล้วเบาใจกันขึ้นไหมคะ เรามาช่วยกันนะคะ เป็นพื้นที่ปลอดภัยเพื่อให้สมองส่วนอารมณ์ลูกได้รับการพัฒนาอย่างดี ให้เขาได้ลองผิดลองถูกโดยที่มีคุณพ่อแม่คอย support อยู่ข้างๆ เพื่อให้ขณะเดียวกันสมองส่วนหน้าก็จะได้เจริญมาควบคุมกันตามไปด้วยนะคะ